สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปินเช่นเดิมนะคะ ที่ ford พระประแดงค่ะ เราจะพามาดูรถนะคะ หัวเดี่ยวกันค่ะ เป็นแบบ Standard ค่ะ ราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวรถคันนี้มีอะไรบ้าง ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำแบบดำด้านแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ไฟหน้า ล้อของเราก็จะเป็นล้อแล้วก็ล้อกระทะแล้วก็ยางดันลอปนะคะ เหมาะแก่การบรรทุกใช้งาน เราให้มาจากโรงงานค่ะทั้งหมดนี้ เป็นแบบ Standard เดิมๆยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ด้านในของตัวรถ ด้านหลัง เรามาดูด้านในกันก่อนค่ะ ก็จะเป็นแบบ2ที่นั่งค่ะ อุปกรณ์การใช้งานตอนนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ใช้งานง่ายขึ้นค่ะ พวงมาลัยเบาค่ะ ขับง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะคะ ในการบังคับรถได้ดีขึ้น แต่รถด้านหลังนะคะ ตัวนี้บรรทุกได้เยอะค่ะ 1.3 ตันค่ะ ความลึกของกระบะก็ลึก อันนี้ลูกค้าสามารถไปตีคอกเพิ่มได้นะคะ เป็นคอกเหล็กหรือว่าจะเป็นตู้ทึบก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้งานในลักษณะของพาณิชย์นะคะ สวยงามค่ะ รถแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะ บรรทุกได้เยอะ เรามาดูกัน อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ liner นะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆมาจากโรงงานก็จะเป็นลักษณะนี้ มีตะขอที่เกี่ยวตะขอด้านข้าง ต่อรถก็ไม่ได้สูงมากนะคะ สามารถก้าวเข้า ในตัวรถได้เลย นำมาดูกัน มองเลย ล็อก เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไฟ ใช่ค่ะ พวงมาลัยก็จะมีปุ่มบังคับนะคะ อันนี้จะเป็นสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีภายในของตัวรถนะคะ อันนั้นจะเป็นลักษณะต่างๆของไฟที่ขึ้นโชว์นะคะ ตกใจก็คือเป็นไฟเบรกมือนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะใช้งานควบคุมได้ง่ายนะคะ เป็นไฟฟ้ามีลักษณะเบา ควบคุมได้แม่นยำขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อไปนะคะ ว่าจะ รีวิวรถอะไรรุ่นอะไรกันอีก อันนี้ก็จะจบการแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ